คุณดึงออกเหรอ
ไม่ต้องเผ็ดมากตามดูว่ากินไม่ได้ เต็มคาราเบลเลย
เป็นไงมั่ง
อร่อยครับลูกชิ้นอร่อยมากเส้นเหนียวดีมากเขาเรียกอะไรนะก๋วยเตี๋ยวไหม
ก๋วยเตี๋ยว
เส้นเหนียวดีนะครับอร่อยแล้วก็ ลูกชิ้นก็อร่อย
พูดดังๆ
เส้นเหนียวเดี๋ยว เหนียวดีมากเส้นเขาทำเองลูกชิ้นก็อร่อยนะครับ แต่ช้อนใหญ่ไปนิดนึงเวลา
ช้อนใหญ่
ยัดเข้าปากแล้วลำบาก
มันเต็มปาก
ครับเคยยัดอย่างอื่นใหญ่กว่านี้แต่ก็ไม่ลำบากเท่านี้
เออ เออ ช้อนใหญ่เกินแล้ว
ช้อนใหญ่มากเวลายัดเข้าไปเนี่ย ในปาก อร่อยอร่อยเดี๋ยวจะมีของหวานด้วยนะครับของหวานเขาก็น่ากินเดี๋ยวจะสั่งของหวานมากิน
จะสั่งอยู่ ใช่เดี๋ยวจะสั่งของหวานมากินเหมือนกันเนี่ย
มาได้นะครับที่จำปาสักที่ร้านนะครับร้านไม่น้อย
ร้านนี้ครับผมถ้ามาปากเซ
ร้านหมี่ไม่น้อยนะครับ
อ่ะแวะมา ชิมได้ครับอร่อยครับผม
สะอาดด้วยนะสะอาดด้วย
สะอาดครับดูสะอาดสะอาดครับ
นี่น้ำเขาก็อร่อยนะอร่อยอร่อยหอมอันนี้เป็นชา
น้ำอะไรไหม กี่หมื่น
ไต้หวัน
กี่บาท
200,000พวก20,000 20,000โอ้10,000เนาะ20,000ป่ะ20,000กีบ
คุณพกเงินมาเท่าไหร่ตอนนี้ พกมาเยอะไหม
โอ้2-3 แสนนะ
2-3 แสนเลย
ไฮโซมาทันทีเนาะ จะพกมา
<laughs> ไฮโซบ้านนนแดงครับ
200-300 ได้ไงล่ะ แต่ไฮโซกินกะปิได้อยู่
เอา เอา
ไปลองกินดูนะครับ
เอาถ้วยเดียวให้กินหรอก ไม่เป็นไรกินหรอก
เดี๋ยวค่อยสั่งเอาก็ได้
เป็นไงบ้างฝั่งนี้ทำไมทำหน้าแบบไม่อร่อยบ่เจ๊ เมื่อวานถูกหวยเยอะไหม
100
100
โอ้ย100,000
100,000
100,000เขาพกมา500,000นะเมสลิน500,000เขาพกมาด้วย
วันนี้
<laughs> พกมาด้วย
ทำไมกินช้าตอนนั้นครับอร่อยไหมครับเจ๊
เผ็ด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 ไม่ได้เผ็ดออกหูเผ็ดออกหู
เผ็ดโอ้โห ใส่ทำไมเยอะครับนี่เขา
ให้เปลี่ยนจานได้ดิ
ว่าให้ชิมดูก่อน
มันเผ็ดมากก็เลย
อ๋อเผ็ดมากครับ
นิดเดียวใส่นิดเดียวแต่เผ็ดมากพริกเขาอ่ะ
พริก เนี่ยพริกเขาพริก
แต่พริกเขาเผ็ดจริงนะ
ไม่ใช่พริกเขาพริกลาวครับผม
พริกอย่างเดียวช้อนมันใหญ่กินยาก ต้องอ้าปากใหญ่ๆ
<laughs>
แต่พริกเขาเผ็ดจริงพริกเขาเผ็ด
ไหม อันนี้พริก
จริงไหม
มากเลยนะ
ธรรมชาติไอ้พริก
เนาะ
อื
เขาพริกบ้านเขาอ่ะ
พริกเขาเผ็ดจริงอ่ะดูสีเหมือนอย่างเงี้ยแต่เผ็ด
ม เผ็ดมากครับ
เผ็ดจิบจางเนี่ยใส่นิดเดียวเผ็ดขนาดนี้
เมื่อกี้
ดูแต่หน้าพี่ก็รู้แล้ว
หน้าบูดไม่ใช่หน้าเผ็ด
พี่แดงแล้ว พี่หน้าแดงแล้วพี่ทีอ่ะ
อร่อยครับเนาะถือว่ารสชาติใช้ได้ครับนะแล้วมาดูทางนี้มั่งนะน้องหนูหนูเป็นยังไงมั่ง
เผ็ด
<laughs> อร่อยแต่เผ็ดเนาะ ก็คือ ที่จริงเราต้องชิมก่อนปรุง
โอ้ชิม
เจ้าของร้านไม่ได้บอกเลยเนาะ ว่าพริกเขาเผ็ด บางทีพวกเรากินไม่เผ็ดเหมือนทางนี้หรือเปล่าก็ไม่ทราบครับเนาะ อร่อยไหม เผ็ด
อร่อยแต่เผ็ด
อร่อยแต่เผ็ด นี่ อ่ะ เราสั่งไอ้เมื่อกี้เราสั่งแล้วนะ สั่งของหวานไปแล้วครับมาแล้ว มาทางนี้ครับนี่อ่ะเป็นตาเสียบเนาะ โอ้นี่ครับตรงนี้เลย รวมมิตร รวมมิตรครับ รวมมิตรปากเซ สิซิมเบิงเป็นยังไงเนาะนี่ใส่ยังนะ โอ้ย ต่อตัวแล้ว คือวันเท่าแหละ จักบาท จักบาท10,000จักบาท10,000 นะ10,000
40 บาท
40 บาท อ๋อ40 บาท เงินไทยเลยเนาะ
ไม่ใช่ก็ได้
เงินไทยเท่าไหร่ ฮะ20 บาท อัน10,000หมายถึงอะไรครับ
10,000 กีบ 10,000 กีบ
10,000 10,000ใช่ไหม
10,000 กีบอ่ะ
10,000 กีบเขามีเยอะมาก10,000อ่ะ เงิน10,000
ตังค์แม่เลย
10,000เป็นบ่ อันหนึ่งบอกครับ10,000
อันหนึ่ง
ครับขอบคุณหลายๆครับผม เป็นตาเสียบกันเนาะครับ ครับ
โคตร10,000
นอนนอน
โคตร10,000เลยยะ
โอ้ว่าน้ำมึงแพงดูข้าวโพดพี่ที10,000ครับผม สองฝัก10,000 กีบ ไม่ธรรมดา จริงๆเราต้องแลกตังค์มา เราใช้ใช่ไหม นี่10,000 กีบ10,000 กีบ นี่ครับมาดูมีอะไรมากันในนี้ มีก็ถั่วดำ แล้วก็เหมือนพวกเราครับมีลูกตาล แล้วก็เผือก ไม่ต่างจากเราหรอกครับ อร่อยครับ
4 6 8อันนี้มี อีก10,000ใช่ไหมนี่2 4 6 8 8,000 8,000นะไปเที่ยว เลือกโทรศัพท์ได้
อร่อยครับ ถือว่าเป็นรวมมิตรบ้านเราแหละครับผม อร่อยใช้ได้อยู่
แต่ก๋วยเตี๋ยวอร่อย
อร่อยไหม
พอกินได้ ไม่เผ็ดพอ ใส่นิดเดียวสำหรับแล้วสำหรับ
อ่ะ ไอ้โป๊ะรีบกินรีบกิน ไปแล้ว
อร่อยไหม
อร่อยหวานอร่อย เหมือนบ้านเราแหละ รสชาติใช้ได้ครับทุกอย่างเหมือนบ้านเราหมดเลยครับ น้ำปลาไทยน้ำปลาบ้านเราไหมน้ำปลาบ้านเรา
น้ำตาลพริกป่น
น้ำตาลมิตรผลบ้านเราเลย
น้ำปลาก็ปลาปลาหมึก
ปลาหมึก ซอส
ไทยพริกป่น
เหมือนกัน
ภูเขาทอง
เหมือนเราบ้านเราครับผม
ไม่เหมือนเราก็แค่ช้อน
ช้อนใหญ่ มันเบามันเบาไงมันเบา
เปล่าแต่ใช้ดีนะ
อืม
ตักได้เต็มอิ่มดี
เออ
เดี๋ยวว่าวเดี๋ยวเขาจะเข้า <laughs> แต่ข้ามเดนไม่ได้ตรงช้อนนี่แหละ
เงินใจ อ่า อิ่มกันหรือยังอร่อยไหมป้าไม่เรียกป้าไม่เรียกพี่อร่อยไหมพี่ วันนี้ขออนุญาตเรียกพี่นะ
อร่อยจ้ะ ต้องเรียกพี่ถูกแล้วเนาะ
เนอะใช่ใช่ เรียกพี่วันนี้ไม่มีป้ามีแต่พี่
มานี่ไม่มีป้าไม่มีลุง
มีแต่หน้าใสๆครับวันนี้
เอามีความสุขไง
มีความสุขเนาะวันนี้เราได้มีโอกาสมาเที่ยว ปากเซครับผม เป็นวันส่งท้ายปีเก่าของประเทศไทยเราเนาะ
ที่ดีมากที่ดีมากเลยนะ
ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ครับพวกเรามาส่งท้ายที่ปากเซกันวันนี้
ได้มาต่างประเทศ เป็นส่งท้ายปีเก่าที่ดีเพราะเราได้มาต่างประเทศไง
ใช่แล้วใช่แล้วครั้งแรกในชีวิตครับ
มาเป็นทัวร์ใหญ่นะ
ที่ได้มาปากเซครับพี่น้อง
ใหญ่ ถ้าไม่มีเงินเป็นล้านเป็นแสนมาไม่ได้
ทัวร์ ไม่มีเป็นล้านมาไม่ได้ครับรวมๆกันหลายล้านพี่น้อง รีบกินรีบกินจะเล่นโทรศัพท์รีบกินรีบกิน อย่าเพิ่งเล่นโทรศัพท์ โอ้ จริงๆอร่อยครับแต่ว่าเผ็ด อร่อยแต่เผ็ด อ้าว เอาแกเบิ้ยนะ เล่นได้โทรศัพท์
ถ้าบุญนี่เชื่อมเน็ตมาเนาะ เชื่อมเน็ตมา
มาเน็ตมาเลย
อ๋อ
ไกลตัดของม่วงอ่ะ
เฮ้ย แอบ แอบ แอบ
ใครจะได้เงินแสนเงินล้านต้องมาประเทศลาว
สกัดไกล สกัดไกล เออ
เอาไก่หน่ะมาเตะดารุนเลย
เออ โอ้ ลืมเบิ่งอีหล่า เป็นจังได ฮะ อิ่มยัง อร่อยไหมคะ วันนี้ได้มาเที่ยวปากเซเนาะ มีความสุขไหมคะ หอม พูดสิคะ เอาพูดที่ สนุกไหมคะ วันนี้มีโอกาสได้มาเมืองปากเซครับเนี่ย บรรยากาศพี่น้องฝั่งปากเซ กินแค่นี้นะ เออ อ่ะ จะไปเที่ยวต่อ ไปไหนต่อ ปากช่อง แล้วก็สระบุรี ออกหนองแคต่อ อ่ะ เจอกันคลิปหน้า ทุกคนยืนยันคำว่าอร่อยไหม
อร่อย
อร่อย อร่อยมากนี่ฮะ
นี่กินเกือบหมด
ถาม 20 คนยกมือคนเดียว
นี่ขนาดชามเดียวเนี่ยกินเกือบหมด ชามเริ่มเทิ่มเลย
บอก
อร่อยจริง อันนี้อร่อย
อร่อยจริงเนาะ อร่อยจริง
เส้นเขานุ่ม
นี่
นุ่มอร่อย
ฝากร้านด้วยนะครับ เนี่ย ร้านคุณแม่
แม่อะไรเอา
แม่ ฮะ
แม่อะไรเอา อ่านสิเอา
อ้าว ไม่รู้ อ่านไม่ออก
แม่ไม่รู้ ไม่มี
ไม่มี
ร้านหมี่แม่น้อย
ร้านหมี่แม่น้อยครับ ที่ปากเซครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ